ครับ
ไป
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมครับ
ไปทุกปี เรียน
ไปโรงเรียนเปล่า
ไป
น้องสอบไปโรงเรียนไหมครับ
ไป
พรุ่งนี้ไปไหม
ไป
ไปแน่นะ ครับ
ไป
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมครับ
พรุ่งนี้ไป
Yes.
พรุ่งนี้
เรียน
ไปโรงเรียนเปล่า
ไป
แน่ใจ แน่ใจนะ โอเค พรุ่งนี้เช้าไปโรงเรียนไหม
Yes.
แน่ใจ
อันนี้
<laughs>
เที่ยงวันเลยนะ
ไปมา2 วันแล้วพรุ่งนี้ไปไหมวันที่3
Yes.
ไปทุกปีทุกวัน
ไปทุกปีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าดูกันว่าจะเป็นยังไง
ไป
เช้าแล้ว ตื่นได้แล้วไปโรงเรียนเปล่า เออเยี่ยม เพียน ฮะ ไปโรงเรียนไหม ไปโรงเรียนไหมเมื่อวานยังบอกไปเลย ไป เร็ว
ไม่
เงียบก่อน แล้วจะเอาไหมไม่คิดอ่ะ
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.